ขอบคุณที่อยู่ข้างๆมาตลอด ก็จะเจ็ดปีแล้วอยู่ด้วยกันมา วันที่ไอแบบนิสัยไม่ดีอยู่ก็ยังอยู่ข้างๆ วันที่ถึงไอจะงอแงงี่เง่าแต่อยู่ก็ไม่เคยไม่เคยที่จะทิ้งไอไปเลย ก็ไอก็จะอยู่ข้างๆอยู่แบบนี้แหละ ถึงวันที่จะไม่มีความสุขหรือว่าจะวันที่มีความสุขไอก็จะอยู่ข้างๆอยู่เสมอ จะ support อยู่ทุกอย่าง ไม่ว่า you อยากจะทำอะไร จะอยู่ข้างๆเสมอ
Everybody asks me why I'm smiling out from ear to
อยากจะบอกว่าดีใจครับ แล้วก็ข้าวเป็นผู้หญิงที่เก่งคน ถึงว่าผมจะไม่ได้มีอะไรที่สมบูรณ์แบบครับ แล้วก็อาจจะมีข้อเสียเยอะ วันนี้ก็ดีใจมากๆครับ ข้าวเป็นคนที่ผมคิดถึงตลอดเวลาเหมือนกัน แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตด้วยครับ
One I see. And come on, baby, it's you. You're the one that gives your all. You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top. Oh, come on, baby, you put my love on top, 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 top. You put my love on top.
วันนี้ผมดีใจมากเลย ดีใจเหมือนได้แต่งเองเลย <laughs> เพื่อนผมคนนี้ก็ผมรับประกันเลยเพื่อนผมคนนี้เป็นคนดีพีเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่พัฒนาตัวเองขึ้นเมื่ออยู่กับข้าวเนาะขอให้ความรักของทั้งคู่มีมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขเนาะแล้วก็มีหลานให้เพื่อนๆได้เล่นกันไวๆนะครับ
ขอให้ความรักครั้งนี้เติบโตแล้วก็มั่นคงในทุกๆวันที่ผ่านไปนะคะ เต็มไปด้วยความรักความผูกพันแล้วก็การสนับสนุนซึ่งกันและกันเสมอค่ะ
ได้เห็นข้าวอยู่คนนี้แล้วก็เห็นข้าวมีความสุขมากๆนะ
อยากให้ข้าวกับพี่นัทอะค่ะจับมือกันไม่ว่าจะเป็นในวันที่ทุกข์หรือในวันที่สุข ให้ผ่านไปด้วยกันเหมือนทุกวันนี้พี่นัทก็ดูแลข้าวดีอยู่แล้ว
One I see. And come on, baby, it's you. You're the one that
สำหรับเพื่อนพีนะครับ คิดว่าดูแลน้องข้าวได้อย่างดีด้วยหน้าที่การงานหรือเรื่องงานบ้านก็เห็นว่าจะทำได้ดีมาก ข้าวก็อาจจะทำนิดหน่อยอ่ะ <laughs> เพื่อนผมน่าจะทำได้ดีในจุดนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกถึงความดีของเพื่อนพีผมนะครับ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ในเรื่องความรักอย่างแน่นอนครับ ไม่เคยนอกลู่นอกทางก็จะมีน้องข้าวคนเดียวแน่นอน ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากบอกอ่าทางญาติญาติหรือว่าทางพ่อแม่ของน้องข้าวว่าพีคนนี้ครับ กลัวเมียแน่นอนครับ
ถ้าเชื่อข้าวได้ดีได้ดีจริงๆ
You're the one I can always
วันนี้ดีใจมากๆที่เพื่อนจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขหลังจากนี้แล้วก็รักกันไปตลอดเลยนะครับ